สวัสดีครับ STEEL Play Channel นะครับผมวันนี้วันที่ 26 กันยายน 2564 นะครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการลงทะเบียนนะครับเพื่อรับสิทธิ์ส่วนลดค่าน้ำค่าไฟฟ้าสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับผมซึ่งจะเริ่มโครงการแล้วนะครับตั้งแต่เดือนตุลาคม 64 นะครับไปจนถึงเดือนกันยายน 65 นะครับผมแถมได้เงินคืนด้วยนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่ารายละเอียดจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับก่อนที่จะไปรับชมนะครับฝากกดติดตามนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวมารับชมกันเลยนะครับจากมติครม.นะครับเมื่อวันที่ 21 กันยายน 2564 ที่ผ่านมานะครับเห็นชอบขยายระยะเวลามาตรการบรรเทาภาระค่าไฟฟ้าและก็ค่าน้ำประปาให้แก่ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับตั้งแต่เดือนตุลาคม 64 นะครับไปจนถึงเดือนกันยายน 2565 นะครับรวมระยะเวลา 12 เดือนนะครับผมอย่างไรก็ตามนะครับก็ยังมีผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับที่ยังไม่ได้รับสิทธิ์ส่วนลดค่าน้ำค่าไฟฟ้านะครับโดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับทั้งส่วนของการประปาและการไฟฟ้าได้เปิดให้ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสามารถที่จะลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ได้นะครับผมสำหรับวิธีการรับสิทธิ์ส่วนลดค่าไฟฟ้านะครับปัจจุบันนะครับประชาชนทั่วไปนะครับจะได้รับการสนับสนุนค่าไฟฟ้าจากมาตรการของรัฐบาลนะครับโดยการไฟฟ้านครหลวงและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับซึ่งมีเงื่อนไขว่าหากประชาชนใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 50 หน่วยต่อเดือนติดต่อกันเป็นระยะเวลา 3 เดือนนะครับจะได้รับสิทธิ์ใช้ไฟฟ้าฟรีนะครับและสำหรับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับที่ใช้ไฟฟ้าเกิน 50 หน่วยต่อเดือนนะครับจะได้รับสนับสนุนค่าไฟฟ้าวงเงิน 315 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะครับกรณีที่ใช้วงเงินเกินที่กำหนดนะครับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับจะต้องเป็นผู้รับภาระค่าไฟฟ้าทั้งหมดนะครับหรือว่าต้องจ่ายเองทั้งหมดนั่นเองนะครับผมสำหรับผู้ที่ต้องการขอรับสิทธิ์นะครับผมต้องเป็นผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับที่ไม่เคยใช้สิทธิ์ค่าไฟฟ้ามาก่อนนะครับและประสงค์จะขอรับสิทธิ์สามารถลงทะเบียนนะครับเพื่อขอรับสิทธิ์ได้ที่เว็บไซต์ตรงนี้นะครับซึ่งเป็นของการไฟฟ้านะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์แรกนะครับผมสามารถที่จะกดเข้าไปดูได้นะครับแล้วก็ลงทะเบียนได้เลยนะครับหลังจากที่กดเข้าไปแล้วนะครับผมท่านก็จะเจอกับหน้าตาเว็บไซต์แบบนี้นะครับผมเป็นเว็บไซต์ของการไฟฟ้านะครับที่เอาไว้ลงทะเบียนรับสิทธิ์ค่าไฟฟ้านะครับผมเขาก็จะให้ท่านกรอกนะครับรหัสเครื่องวัดหน่วยไฟฟ้านะครับหรือว่าเลขมิเตอร์ไฟฟ้าที่ต้องการเข้าร่วมโครงการนะครับแล้วก็บัญชีแสดงสัญญานะครับชื่อสกุลที่อยู่นะครับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนตามที่ระบุในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับแล้วก็อีเมลนะครับแล้วก็กดปุ่มลงทะเบียนนะครับผมแค่นี้นะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับวิธีการ ลงทะเบียนนะครับเพื่อรับสิทธิ์ค่าไฟฟ้านะครับผมและสำหรับท่านใดนะครับที่ไม่สะดวกลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์นะครับผมก็สามารถที่จะเดินทางไปลงทะเบียนด้วยตัวเองนะครับได้ที่สำนักงานการไฟฟ้านครหลวงสำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคกิจการไฟฟ้าสวัสดิการสัมปทานกองทัพเรือพร้อมทั้งแสดงบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับเพื่อยืนยันตัวตนนะครับ ต่อมานะครับสำหรับวิธีการรับสิทธิ์ส่วนลดค่าน้ำนะครับรัฐบาลนะครับจะสนับสนุนค่าน้ำประปาวงเงินนะครับ100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะครับกรณีที่ใช้น้ำประปาเกิน100 บาทแต่ไม่เกิน315 บาทผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับจะต้องชำระส่วนที่เกินด้วยตนเองนะครับ แต่หากมีการใช้น้ำประปาเกิน315 บาทนะครับจะไม่ได้รับการสนับสนุนวงเงินค่าน้ำประปาจำนวน100 บาทนะครับโดยผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับจะเป็นผู้รับภาระในการชำระค่าน้ำประปาเองทั้งหมดนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการขอรับสิทธิ์ส่วนลดค่าน้ำนะครับต้องเป็นผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับที่ไม่เคยใช้สิทธิ์ค่าน้ำประปามาก่อนนะครับและมีความประสงค์ที่จะขอรับสิทธิ์สามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้ที่เว็บไซต์ของการประปานะครับตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ในคอมเมนต์แรกเช่นกันนะครับสามารถที่จะกดเข้าไปแล้วก็กรอกข้อมูลได้เลยนะครับผมเมื่อท่านกดเข้าไปแล้วนะครับท่านก็จะเจอกับหน้าตาเว็บไซต์แบบนี้นะครับผมซึ่งเป็นเว็บไซต์นะครับสำหรับลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ส่วนลดค่าน้ำนะครับผมก็กรอกชื่อนามสกุลนะครับเลขบัตรประจำตัวของผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับอีเมลเบอร์โทรศัพท์นะครับบ้านที่จะใช้สิทธิ์สวัสดิการนะครับก็เลือกเข้าไปนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็เลขที่ผู้ใช้น้ำนะครับแล้วก็ใส่รหัสภาพตรงนี้นะครับผมเสร็จแล้วก็กดปุ่มตกลงนะครับเพียงเท่านี้นะครับท่านก็ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับแต่สำหรับท่านใดนะครับที่ไม่สะดวกลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์นะครับก็สามารถที่จะเดินทางไปลงทะเบียนด้วยตัวเองได้ที่สำนักงานการประปานครหลวงและสำนักงานการประปาส่วนภูมิภาคนะครับพร้อมทั้งแสดงบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพื่อยืนยันตัวตนนะครับและทุกๆสิ้นเดือนนะครับการไฟฟ้านครหลวงการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคกิจการไฟฟ้าสวัสดิการสัมปทานกองทัพเรือการประปานครหลวงและก็การประปาส่วนภูมิภาคนะครับ จะส่งบันทึกรายชื่อผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ใช้ไฟฟ้าและน้ำประปาภายใต้วงเงินที่กำหนดให้กรมบัญชีกลางเพื่อที่กรมบัญชีกลางจะนำเงินจากกองทุนประชารัฐเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคมมาจ่ายคืนผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในช่อง e-money ของเดือนถัดไปนะครับ ซึ่งผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับสามารถใช้ซื้อสินค้าและบริการผ่านเครื่องรูดบัตร EDC Application ถุงเงินประชารัฐและถอนเงินสดจากเครื่องถอนเงินอัตโนมัติได้ด้วยนะครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นข่าวดีนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับถ้าท่านใดมีคำถามมีข้อสงสัยนะครับผมสามารถพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ